ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุฑาพาเที่ยวทิพย์ค่ะ
มีกางเกงขายาวอยู่ทางด้านในนะคะ แล้วก็มีเสื้อใส่คลุมสบายๆกางเกงออกกำลังกายตัวละ 59 2ตัวร้อยค่ะรีบซื้อนิดนึง
วันนี้จะพาทุกท่านมาทานโรตีใส่ไข่แล้วก็ใส่นมนะคะ เชิญชมไปพร้อมๆกันค่ะ
อันนี้น่าจะหมดแล้วโอ้ปุ้ยหยิบดูผ้าดีมากเลยนะคะ เป็นกางเกงออกกำลังกายที่สามารถระบายอากาศแล้วก็แบบ
นี้โรตีใส่ไข่ค่ะแล้วก็ใส่กล้วยหอมด้วยนะคะ
ไม่อับชื้นไม่อมเหงื่อประมาณนั้นนะคะเป็นผ้าแบบนิ่มๆใส่สบายแน่นอนนะคะ
มาจากจังหวัดสตูลค่ะ
ก็นำเสนอกันด้วยละกันนะคะเผื่อใครแบบเข้ายิมหรือไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าซื้อถูกมาก 59 บาท ปกติแล้วเราจ่ายกัน 400-500 อยู่นะ อันนี้เนี่ยมาขายเพราะว่าน่าจะเหลือแค่นี้แล้วนะคะ ส่วนใครอยากได้ เสื้อสำหรับการใส่ออกงานปุ้ยขออนุญาตแนะนำนะคะกับยุพาผ้าไทยค่ะ ลูกค้าขาร้านนี้เราจะมีการจำหน่ายชุดนะคะที่เป็นการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครแต่สามารถใส่ได้ใน everyday look แล้วก็ใส่ในวันออกงานได้ ใส่ในวันทำงานได้นะคะจะมีสีมาให้เลือกคือสีแบบพาสเทลหวานๆหรืออาจจะเลือกเป็นสีแบบ
น่าอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> วิธีทำของ พี่เขาค่ะ
เขาเรียกเรียบหรูนะคะ สีขาว สีเข้ม สีครีมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นผ้าลูกไม้อยู่ทางด้านในให้เลือกนะคะ แล้วก็ผ้านุ่มที่ทำการทอแบบเรียงร้อยแบบเส้นทอแบบละเอียดมากๆเลย เราขายพิเศษมากเลยนะ ผ้านุ่มนะลูกค้าเป็นแบบลายไทยผ้าไทยสวยๆเนี่ย350
มาจากจังหวัดสตูล
บาทก็ซื้อแล้วนะคะ ถ้าอยากจะได้ผ้านุ่มไว้ใส่วันทำบุญต่างๆเนี่ยแนะนำร้านนี้เพราะว่าราคาน่ารักสุดขีดนะคะ ด้านนี้ต้าชยาจากเชียงใหม่นะคะ ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าเชิญเลือกได้เลยเต็มที่นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะมีเป็นกระโปรงที่ตัดเย็บสำเร็จมาให้คุณลูกค้าได้เลือกสวมใส่กันลายน่ารักมาก เป็นการเติมแต่งแบบใช้ผ้าทอนะคะ หลายๆชิ้นหลายๆลายมาให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อ ส่วนผืนนี้ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้เป็นการปักใช่ไหมคะ ปักมือค่ะ แล้วลายสวยมากกว่าจะได้ออกมาเป็นลายแบบนี้ ผืนนี้ใช้เวลาพอสมควรค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามราคาเลยแล้วกัน ผืนนี้เท่าไหร่นะคะ 900 บาทคุณลูกค้า ให้ทุกท่านเช็คภาพตามหรือถ้าอยากจะ
มาจากจังหวัดสตูลเลยเหรอคะ <laughs>
มาชมด้วยตัวเองเดินมาที่ A30 ร้านต้าชยาจากเชียงใหม่ งานของเราทุกชิ้น
น่าทานค่ะ
เป็นงานปักแล้วก็ปักจากมือนะคะทำให้ได้ลวดลายที่สวยงาม ลายที่ปุ้ยถือเป็นลายดอกไม้ นะคะ ปักลงบนผ้านุ่มที่เป็นผ้าทอสวยๆนะคะ
นี่เป็นโรตีธรรมดาค่ะ
คือสีที่จะมาลงอยู่ในผืนผ้าลายนี้เป็นสีที่ดูหรูมากๆนะคะ น่าซื้อค่ะลูกค้า อันนี้เป็นกางเกงตัดเย็บมาแบบ free size นะคะ คุณลูกค้า น่าจะใส่ได้ตั้งแต่ S M L X L แหละปุ้ยว่านะคะถ้าใครอยากลองมาลองได้มีกระเป๋าข้างด้วย
หนู ถ้าไม่ใส่ถุงหยิบได้เลย
เป็น สีพื้นผ้าเนี่ยจะเป็นสีดำ แต่ความพิเศษคือเขามีการปักนะคะลายดอกไม้ลงในกางเกง
นี่จะเป็นแบบธรรมดาค่ะ
ซึ่งสวยมากแล้วดูแบบดูน่ารักดูมีอะไรนะคะน่าค้นหาจริงๆอันนี้น่าซื้อมากๆ
โอเคครับ
โอ้น่ากินเลยค่ะกินแบบจุกๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เลยค่ะโอ้งานละเอียดมาก ให้ดูถึงด้านในเลยใช่ไหมคะว่าเบื้องหลังการทำของเราเนี่ย
35 บาทเท่านั้นเลยค่ะ อันนี้โรตีใส่ไข่แล้วก็ใส่กล้วยหอม 45ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ดอกที่มันเห็นน่ารักน่ารักนะคะเบื้องหลังต้องเป็นยังไงบ้างนี่ลูกค้ามาดูได้เลยลายหรือสีแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราใช้มือปักค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นจากจินตนาการ แล้วก็อารมณ์ในช่วงนั้นแน่ ถ้าอารมณ์ดีๆหน่อยนะคะลวดลายก็จะดูพริ้วๆโฟลว์ๆแต่ช่วงไหนอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดก็จะดูแบบน่าค้นหานี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ มาได้เลยค่ะราคาน่ารักไม่แพงถึงแม้ว่าจะมาไกลจากเชียงใหม่แต่ลูกค้าได้ซื้อนะคะสินค้าที่เป็น สินค้าชุมชน สินค้าพื้นบ้านนะคะต้นฉบับจริงๆเนี่ยแนะนำกันด้วย ส่วนด้านนี้สวัสดีค่ะ สินค้าโอท็อประดับ 3 ดาว มาอยู่กับเราในงานค่ะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะนำเสนอเป็นกระโจมแบบนี้เพื่อให้คุณลูกค้าทุกท่านนั้นได้อยู่แบบปรับเลือกลมใช่ไหมคะ
ใกล้จะสุกแล้วค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งสินค้าที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือเสื้อสวยๆแบบนี้ เริ่มจากผ้าก่อนเป็นผ้าอะไรคะ
รอสักครู่นะครับพอดี
ค่ะ
ผ้าคอต
ว่าต้อง ใช้เวลาในการ
ตอน เกรดพรีเมียมส่ง
ทอดให้มันสุกพี่
ค่ะแต่นี้จะใช้งานเวลา
ออกแต่ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่ผ้าคอตตอนอย่างเดียว
ในการทอดรอมันสุกค่ะ
เราเพิ่มการทำลวดลายที่เรียกว่า
มาซื้อได้นะคะที่เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
Eco Print นะคะซึ่ง Eco Print เนี่ยนะคะทุกท่านให้นึกภาพตามคือนำลายของใบไม้ มาเอาใบไม้เข้ามาทำในลายผ้า แล้วก็ย้อมใช่ไหมคะ ออกมาได้ลายแบบนี้เลย สีที่เห็นนี่คือเป็น สีจากธรรมชาติเลยจากใบไม้เลยใช่ไหมคะ สวยมากๆ แล้วผ้านุ่มมากๆค่ะ ราคา ปกติ 490 แต่ลดเหลือ 350 ผ้าจะมีกลิ่นหอม แอนตี้แบคทีเรีย 2 ชนิดใช่ไหมคะ อ๋อ เขาบอกว่าผ้าเนี่ยจะมีกลิ่นหอม คือเป็นกลิ่นหอมของลายที่ อ๋อ เป็นตัวกลิ่นหอมของยูคาลิปตัส แล้วก็อะไรนะคะ ลาเวนเดอร์ อ๋อ อันนี้ถ้าปุ้ยดมได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นเลย ขออนุญาต ขยี้ก่อนใช่ไหมคะยิ่งซักยิ่งหอมใช่ไหมคะอันนี้อ๋อ
ใกล้จะสุกมัน น่าทานมากเลยค่ะสุกแล้วค่ะ <chuckles>
ได้กลิ่นแล้ว อ๋อ ค่ะ แสดงว่า
ค่ะก่อนจากกันวันนี้จุฑาพาเที่ยวทิพย์ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะถ้าใส่เสื้อตัวนี้ก็ต้องฉีดน้ำหอมด้วยจะได้กลิ่นอ่อนๆจาก
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามจุฑาพาเที่ยวทิพย์ค่ะ
ได้กลิ่นแล้วไม่ได้กลิ่นแล้วแต่บางแบบจะหิ้วก็ไม่มีกลิ่น ถ้าซัก
สวัสดีค่ะของน่าทานมากเลย
กลิ่นไม่หาย จะหิ้วก็กลิ่นหอมคือจะ